ครับวันนี้เป็นตัวที่ลูกค้ารับไปนะครับ จะมีตัวกล้องที่ชาร์จแบตนะครับ ส่วนแบตเตอรี่กับเมมอยู่ในนี้ครับโอเค วิธีเปิดฝาเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนขวาออกมานะครับ นี่นะ ปึ๊บโอเค วิธีเอาแบตออก ก็ดันสีน้ำส้มนะครับ ให้มันไปข้างในนะ นี่แบตก็จะเด้งมานะครับ นี่นะครับ วิธีใส่แบตก็ใส่ด้านนี้นะครับ นี่นะ ปึ๊บนี่ก็ดันน้ำส้มนะครับ ให้มันเข้าไป วิธีเอาเมมออกก็เด้งทีหนึ่ง วิธีเอาเมมใส่ก็ใส่ด้านนี้นะครับ โอเควิธีปิดฝาก็นี่ครับเปลี่ยนสนิทนะค่อยดันเข้ามา โอเคเปิดเครื่องได้เลยครับ แบตน่าจะหมด โอเค อันนี้จะเป็นตำหนินะครับที่แจ้งนะครับจอมันนะ โอเควิธีถ่ายภาพนะครับอันนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ ก็กดให้มันโฟกัสก่อนนะ แล้วกดย้ำอีกทีหนึ่งก็จะถ่ายภาพมาให้นะครับ พอดีนี้แบตหมดนะครับเดี๋ยวรีบสอนหน่อยนะ โอเคส่วนนี้เป็นโหมดนะครับถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอดูรูปภาพเนี่ยครับไปถ่ายวิดีโอ โอ้ยเลื่อนเกิน โอเคถ่ายวิดีโอนะครับ เนี่ยซูมได้ด้วยนะครับ กล้องบางตัวซูมไม่ได้นะครับโอเค ปุ๊บบันทึกก็กดชัตเตอร์อีกทีหนึ่งดูรูปภาพก็เลื่อนมาซ้ายสุดนะนี่นะ โอเคดูได้ปกตินะครับ เกิดหมดถ่ายรูปภาพนะครับ โอเคมาถ่ายรูปภาพนะครับตรงนี้ จะเป็นแฟลชนะครับ นี่บังคับเปิดแฟลช บังคับปิดแฟลชตรงนี้ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเลือกแฟลช auto ไว้ให้นะครับ นี่นะ อันนี้โหมด macro นะครับ นะครับ ส่วนนี้เรียก ISO นะครับ เลือกเป็น auto ไว้นะครับ ส่วนนี้ตั้งเวลาถ่ายภาพนะ นี่เราก็เลือกทีละภาพไว้ถ้าเราไม่ได้ใช้ถ่ายภาพ นี่ปุ่ม display นะครับด้วยว่าให้มันโชว์อะไรบ้างนะ นี่ปุ่มเมนูนะครับ เดี๋ยวขอไป format mem ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเลื่อนมานี่ให้ดูนะครับส่วนโหมดนะครับ กดตัวกลางนี้นะครับ นี่ครับ ที่นั้นเลือกโหมดนะครับ ลองเล่นดูนะครับ มันมี ภาพบุคคลนะครับ แต่ทางร้านใช้เป็นโหมดนี้นะ แมนนวลนะครับ เพราะมันจะบังคับเปิดแฟลชได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค